กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ altchanel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการจัดทัพนะครับผมที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับ นักสู้โลกาวินาศนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม แถวแถวหน้าผมให้เราจัดไปแค่อย่างละหนึ่งไปเท่านั้นนะครับ อย่างละหนึ่งเลยนะครับ แถวกลาง zombie เอาไปทั้งหมดนะครับ แล้วที่เหลือเป็นอย่างละหนึ่งนะครับ นี่ครับ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอล็อกก่อน <laughs> ส่วนแถวหลังนี้นะครับผม ถ้าเราไม่มี ที สิบเอ็ด นะผมให้เราเอาสไนเปอร์ไปทั้งหมดนะครับผม นอกนั้นอย่างละหนึ่งนะครับ ผมเพราะว่าในส่วนของบอสตัวนี้เราต้องเน้นสไนนะครับผมถึงจะได้ damage เยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน ครบไหม กับกับกันถ้าเรามี ที สิบเอ็ด แล้วก็ใส่ ที สิบเอ็ด ไปทั้งหมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผมว่ามันจะตีบอสได้เท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้กด buff นะครับผมก็คือแบบเพียวๆเลยนะครับ นี่ครับ รูปแบบนี้ตีได้ สองร้อยหกสิบ นะครับผม เดี๋ยว เราจะไปดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม รูปแบบหนึ่งที่เราจะรู้จักกันดีก็คือใส่หน้าอย่างละหนึ่งกลางหนึ่ง zombie ทั้งหมด แล้วก็แถวหลังทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ตัวนี้เราจะเพิ่มลด อ่า ลดแม่เหล็กไฟฟ้าไปนะครับผม แล้วเราจะรู้เลยนะครับผมว่ามันจะได้คะแนนเท่าไหร่ แต่คิดว่าต่างกันมากนะ เพราะว่ารถ ปืนแม่เหล็กไฟฟ้านี้มันไม่มีประโยชน์กับการตีบอสนะ มันยิงช้านะ ไปลองกันเลยครับ นี่ครับ คะแนนค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับผม เพราะว่าตัวนี้รูปแบบนี้มันได้ สองร้อยสี่สิบสอง เอง กับรูปแบบแรกที่ผมพาทำได้ สองร้อยหกสิบ ก็ถือว่าต่างกันเยอะนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าปืนแม่เหล็กไฟฟ้านะครับผม มันไม่มีประโยชน์นะครับผมในการตีบอสนะผมไม่ต้องส่งไปนะครับ อืม ต่างกันเยอะเนาะ <chuckles> โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผมด้วยนะครับ ยังไงก็ลองไปลองใช้ดูนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ